สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นพร้อมเสิร์ช by ดีเลิศ ประเสริฐศรีลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ไร่อ่ะไม่ใช่ไร่สิ ธนฟะธนทองฟาร์มนะครับ เป็นร้านคาเฟ่แล้วก็พอดีวันนี้มาพักรีสอร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นริมน้ำรีสอร์ทนะฮะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีร้าน เนยย่างนะครับ ให้ได้กินด้วยแต่ว่าเสียใจมากเลยมาถึงเช้าแปดโมงนะฮะร้านยังไม่เปิดแต่ร้านกาแฟเปิดแล้ว แต่ตอนเย็นจะต้องจัดเนยย่างหน่อยละนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยข่าวอะไรกันดีวันนี้นะครับ ข่าวเย็นพร้อมเสิร์ฟวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้เนาะเมื่อคืนนี้เราก็เล่นอยู่ที่ยโสธรวันนี้ก็เล่นอยู่ที่ยโสธรเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้วันที่เก้านะครับ เราเล่นอยู่ที่บ้าน ห้องข่าตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้ โอ้โห เป็นยังไง เอฟ ซี ล้นหลามเลยใช่ไหม นะครับ เอฟ ซี มาเยอะแยะมากมายนะฮะแถวๆพื้นที่แล้วก็กรุงเทพก็มีมาด้วยนะครับ ผมก็ได้พูดคุยหน้าห้าน ถ้าใครได้ติดตามคลิปผมนะครับ ก็เมื่อวานนี้ฝนตกเล็กน้อยเนาะแต่มันก็ตกแป๊บเดียวนะครับ ก็โอ้โหก็อายะคือเก่านะฮะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องชาวยโสธรพื้นที่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดศรีสะเกษร้อยเอ็ดนะครับ ที่มาชมเมื่อคืนนี้อ่ะวันนี้มีข่าวอะไรครับ วันนี้มีข่าวถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วกัน เป็นข่าวใหญ่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จะต้องทุ่มทุนสร้างกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานนี้นะครับบอสโจนะครับได้โพสต์เฟซเอาไว้ว่า ผมได้ตัดสินใจคุยกับลูกเมีย พร้อมผู้กำกับชื่อดังเรียบร้อยแล้วครับ จะมีภาพยนตร์หรือหนังเกิดขึ้นหนึ่งเรื่อง และจะเข้าฉาย โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ โดยอำนวยการสร้างโดยโจโยมนินทร์ซึ่งเป็นโครงเรื่องเกี่ยวกับประวัติสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อโจอุ๋งอิงโดยตรง จุดเริ่มต้นจากวันนั้นล้มลุกคลุกคลานมาถึงวันนี้ได้อย่างไร อุ๋งอิงพ่อโจนักแสดงหลัก พร้อมเหล่ายูทูบเบอร์ทั่วภาคอีสานร่วมแสดงโปรดติดตามเร็วๆนี้ครับ ผมถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่แห่งปีที่น่าตื่นเต้นและขอแรงสนับสนุนจากแฟนๆ ทุกๆคนด้วยนะครับ เราได้เคยยินข่าวนี้นะครับ เรื่องนี้มานานแล้วสมัยตอนที่น้องอุ๋งอิงเข้ามาวงการ ใหม่ๆนะฮะเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆ แล้วก็ได้ออกซิงเกิลแรกก็คือหอบฝันมาหลังฮ้านนะฮะแล้วก็ดังเปี้ยงป้างเหมือนพลุระเบิดเลยนะฮะดังมากจนบอสโจเนาะเคย พูดเอาไว้ว่าผมอยากจะสร้างหนังเรื่องหอบฝันมาหลังฮ้าน นะก็มีการดิวกับทีมน้ำเพชรดิวเรื่องของการเขียนบทอะไรเรียบร้อยด้วย จังหวัดจังหวะและเวลา ผมไม่แน่ใจเนาะแต่ผมเดาเองแล้วกันว่าจังหวะและเวลาไม่ได้ที่จะเอื้ออำนวยให้ทีมได้ถ่ายทำทีมเตรียมนักแสดงเพราะว่าหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานทุกวันแล้วประกอบกับน้องอุ๋งอิงมีงานทุกวันทั้งงานทีวีงานโทรทัศน์งานรายการเยอะแยะมากมายจนไม่ได้เกิดโปรเจกต์นะครับหนังเรื่องหอบฝันไปหลังฮ้านโปรเจกต์นี้ได้ก็ได้พับเก็บเอาไว้นะครับแล้วปิดฤดูกาลเนาะเราก็รอดูลุ้นกันว่าจะมีการสร้างหนังหรือเปล่าแต่ฤดูกาลก็มีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตแบบเต็มทั้งเดือนนี่แหละฮะก็เราก็ได้ ไม่ได้ฟังข่าวเรื่องหนังเรื่องหอบฝันมาหลังฮ้านเลยจนเมื่อวานนี้นะครับ บอสโจได้ประกาศแล้วว่าจะสร้างหนัง แต่ไม่ได้สร้างหนังสั้นแบบเออฉายในยูทูบเบอร์หรือว่าช่องในทางอื่นๆนะแต่เข้าฉาย โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ ถือว่าเป็น อะไรอะ เป็นข่าวที่ดีมากเพราะว่าการที่จะสร้างหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับ เข้าไปในโรงภาพยนตร์มันต้องใช้ทุนสูง มีสปอนเซอร์นะครับและมีความมั่นใจว่าบทเรื่องต่างๆนี้มันจะสามารถดึงดูดความสนใจ ของกลุ่มอีกหลายๆกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มหมอลำหรือกลุ่มแฟนคลับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่จะต้อง เล่าเรื่องให้ทุกคนเกิดความน่าสนใจและเป็นเรื่องปากต่อปากนะครับถ้าหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อที่ คนที่ไม่รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนที่ไม่รู้จักพ่อโจอุ๋งอิงคือใครแต่เขาสนใจเค้าโครงเรื่องจากการปากบอกปากเข้า มาดูหนังเรื่องนี้ นะครับนี่แหละคือจะเป็นโจทย์ยากให้กับผู้กำกับส่วนผู้กำกับจะเป็นใครเหรอ ผมเดาเลยนะ ต้องเป็นผู้กำกับที่ทำหนังเกี่ยวกับภาคอีสาน คิดเหมือนผมไหมว่าเป็นใคร อ่ะเดาซิว่าเป็นใคร ติ๊กตอกติ๊กตอก อืมเดาซิว่าเป็นใคร อ่ะใช่แล้วครับเดาเหมือนผมไหม ผู้กำกับ เรื่องสัปเหร่อหรือ สมาชิกในไทยบ้านเดอะซีรีส์ ผู้กำกับต้องเต้เหรอใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะใช่นะอันนี้ไม่ใช่ว่าผมฟันธงผมไม่รู้ผมไม่ได้รู้เรื่องว่าบอสโจไปคุยอะไรกับใครยังไงแต่เรามาคุยข่าวเพื่อที่จะตีประเด็นเรื่องเรื่องนี้ว่าหนังสั้น เป็นผู้กำกับคนนี้ใช่ไหม อ่า คิดอย่างผมไหมฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับว่า เอ่อโปรเจกต์หนังสั้นนี้นะฮะขออนุญาตนะฮะ โปรเจกต์หนังสั้นเรื่องนี้นะครับมันก็จะต้องมีที่มาที่ไปหลายๆอย่างนะครับเค้าโครงอะไรหลายๆอย่างซึ่ง เรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทาง มี story เยอะและ เยอะแยะมากมาย นะฮะหลายสิบปีซึ่งกว่าจะ ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่รู้จัก จนถึงทุกวันนี้บอสโจนั้น ต้องผ่านอะไรมาบ้าง หลายคนที่ใกล้ชิดหลายคนที่สัมผัสตั้งแต่วันแรกที่ รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่อง YouTube หรือว่ารู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงใน ในการที่เราไปดูในสถานที่ต่างๆเนาะสมัยก่อนมันไม่มีช่อง YouTube ไม่มีโซเชียลแต่ในปัจจุบันนี้บอสโจสามารถนำหมอลำเข้ามาสู่โซเชียลและทำให้คนรู้จักทั่วประเทศโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋ง ผมเคยพูดเอาไว้นะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือทูตวัฒนธรรมหมอลำ ทำให้คนที่ไม่เคยดูหมอลำ มาดูหมอลำไม่ใช่ว่ามี เอฟ ซี เฉพาะ ภาคอีสานแต่มี เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับแต่ยังไงก็ช่างนะฮะก็คือการที่จะสร้างหนังเรื่องเรื่องหนึ่งนั้นนะครับ โอ้โห ผมมองไว้เลยเนาะสมัยก่อนนะถ้าเป็นหนังนะ หนังเข้าโรงนะ หกสิบนาที ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเยอะเลยนะ แต่ถ้าทำหนังสองชั่วโมงล่ะ หนังเรื่องนั้นมันจะต้องดึงดูดดึงดูดความน่าสนใจเป็น part เรื่อง part one part two part three part ให้องค์ประกอบครบรวมแล้วเกิดความรู้สึกว่าเอ้ย ฉันเริ่มรักหนังเรื่องนี้แล้วว่ะฉันรักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฉันรักพ่อโจฉันรักอุ๋งอิ๋ง ฉันรักทีมงานสาวน้อย หรือฉันรักหมอลำ คุณอย่าลืมนะครับว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนาะ การสร้างหนังสั้นแต่ละเรื่องเนาะหนึ่งมันจะมีหนังเรื่องสมมุติ สองหนังสร้างจากเรื่องจริง นะฮะซึ่งองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบเหล่านี้นะฮะ มันจะต้องมาเติมเต็มความสมบูรณ์ให้ได้มากที่สุด และมันก็จะเกิดภาพออกมาสู่สายตาให้ทุกคนได้รับรู้ว่า เออ หนังเรื่องนี้ฉันรู้สึกเศร้าสนุกเสียใจ มีความสุขร้องไห้นี่แหละครับ การทำหนังมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทำไมผมสามารถพูดถึงการทำนั้นได้ผมเคยทำหนังอยู่ในช่อง YouTube ของผมนะฮะทุกคนลองไปติดตามไปอยู่ใน playlist หรือว่าติดตามมีหนังหลายเรื่องเป็นซีรีส์หลายเรื่องชีวิตรักเด็กมัธยมหรือกล้าท้ารวยเป็นหนังเรื่องจริง นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้กล้าท้ารวยของผมเนี่ยผมเคยทำหนังมาแล้ว และ production ใหญ่มากหนังเรื่องนี้สร้างจากชีวิตจริงฝากทุกคนลองไปดูในในใต้คอมเมนต์ผมนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับบอสโจโยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็ซอนุชนะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยทุกๆคนนะครับให้สร้างหนังเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดและพวกเราจะรอวันนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ